องค์ปู่วิรูปักโขครับ ครับองค์ปู่วิรูปักโข นี่ท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากๆเลย ดอกตูมๆก็มีนี่ดอกตูมๆ เห็นไหม นี่ครับสวยมาก ดอกปทุมมามาปลูก สวยงามมากเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ครับ แบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับนี่แหละครับ ทุ่งดอกกระเจียว ที่ วัดภูกุ้มข้าวยอดพระธาตุภูกุ้มข้าว บริเวณเนินนี้เขาเรียกว่าภูกุ้มข้าวนะครับมองข้างไปข้างบนก็จะเห็นยอดพระธาตุอยู่ด้านบน ครับพระธาตุภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฤดูฝนนี่แหละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเวลา สิบหกนาฬิกานิดๆครับท่านผู้ชมผมผ่านมาทางธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับช่วงเช้าผมก็มาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากครับรถติด ยาวเป็นห้ากิโลหกกิโลเลยนะครับมาช่วงเย็นรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่ครับธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ฝั่งซ้ายมือรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นทางกุฏิ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทวันนี้ผมจะแนะนำที่เที่ยวที่อยู่ใกล้ๆ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่ จากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทไป ประมาณอีกยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็จะถึงนั่นก็คือ วัด ภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คราวที่แล้วผมพาไป ชม พญานาคแล้วนะครับองค์ปู่วิรูปักโขครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะพาไปชมทุ่งดอกกระเจียวสวยๆนะครับทุ่งดอกกระเจียวสวยๆ ที่ วัดภูกุ้มข้าวนะครับ ซึ่งสวยมากท่านผู้ชมตอนนี้กำลังบานเลย ครับนี่ เราขับรถ ถนน ทางหลวงหมายเลขสิบสองครับ จากกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ ผ่านธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเนินมุ่งหน้าไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ จากนี้ไปยี่สิบกว่าโลนะครับประมาณยี่สิบห้าโลท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะถึง วัดภูกุ้มข้าว บ้านภูเขาทอง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับ นี่เราก็จะตรงไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากครับ เราตรงไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ เราขับรถมาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ มาตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลแล้วนะครับ ก็จะเห็นป้ายเห็นไหมครับ ที่เขียนบอกว่ากุชินารายสามสิบ กิโล แล้วก็มุกดาหาร หนึ่งร้อยสอง กิโลครับ จากนี้ไปขึ้นโนนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไฟกำลังก่อสร้างเปิดกระพริบอยู่ครับ ก็จะขึ้นโนนครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เราขับรถมาถึงตรงนี้นี่ ก็จะเห็นป้ายเห็นไหมครับ ป้ายบอกระยะทางที่สีเขียวๆอยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ป้ายวัดภูกุ้มข้าวครับ นี่ครับ ป้ายสูงๆนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะ รถยนต์เข้าออกได้นะครับ ถนนเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ ไปจนถึงวัดเลยนะครับ เราขับเข้ามาหนึ่งกิโลเมตร ถึงแล้วนะครับ วัดภูกุ้มข้าว อันนี้ขึ้นได้ ครับถึงแล้วนะครับ ขับรถขึ้นข้างบนได้นะครับท่านผู้ชม เอามาจอดรถด้านบนได้ นี่ จะมาจอดรถด้านบน ฮอดแล้วภูกุ้มข้าว วัดภูกุ้มข้าวปัญญาราม บ้านภูเขาทอง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปครับไป เดี๋ยวจะพาไปชมความงาม ทางลงกับองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ จะพาชมความงามของดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวกำลังงามเลย อันนี้เป็นฟอสซิลหอย หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปี นี่หอย นี่ตรงนี้ครับ ดอกกระเจียวสวยๆ นี่นะครับ ทุ่งดอกกระเจียว นี่ครับ นะครับท่านผู้ชม ดอกกระเจียวสวยๆนะครับอันนี้จริงๆแล้วจะมีชื่อเรียกว่า ดอกปทุมมานะครับเป็นพืชตระกูลเดียวกับดอกกระเจียวนะครับ จะเกิดในช่วงฤดูฝน สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียว หรือว่าดอกปทุมมานะครับ สวยงามมาก นี่อยู่มุมนี้ก็มีนะครับเยอะมากเลยนะครับ ดอกกระเจียว สีชมพูครับดอกปทุมมานะครับ สีชมพู มีทางลงเห็นทางเดินนี่นี่เห็นทางเดิน สวยงามท่านผู้ชมสวย สวยงามมากครับจากตรงนี้เราก็จะมองเห็น องค์ปู่วิรูปักโขครับ มาเที่ยวชมได้นะครับท่านผู้ชม วัดภูกุ้มข้าวครับ ตรงด้านข้างก็จะเป็น ดอกปทุมมาทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม องค์ปู่วิรูปักโข ด้านข้างก็จะเป็นดอกกระเจียวหรือว่าดอกปทุมมา สีชมพู สวยงามมาก เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ที่วัดภูกุ้มข้าวนี่มีพันธุ์ไว้แบ่งปันด้วยนะครับถ้าใครอยากแบ่งปันพันธุ์ก็ มานะครับมาที่วัดภูกุ้มข้าวเลย ครับมีแบ่งปันพันธุ์ด้วยนะครับ มามุมนี้สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงเย็นๆนี่ถ้าอยู่ตรงหน้าเลยจะย้อนแสงครับ มาอยู่ตรงนี้สวยมากท้องฟ้าสวยนะครับสีน้ำเงินเข้มเลย แล้วก็จะเห็นองค์ปู่วิรูปักโขสวยงามมากครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ตรงนี้มีน้ำซึมมาด้วย นี่ด้านข้างเห็นไหม ดอกกระเจียว นะครับ นี่ อันนี้ก็มีนะครับ ดอกกระเจียว ท่านผู้ชม ดอกปทุมมา มีสี ขาวด้วยครับ สีชมพูแล้วก็สีขาวด้วยดู ดูดู นี่ครับ นี่ดอกสีขาว กับดอกสีชมพู นี่ เยอะมาก นะครับ มาชมความงามได้นะครับ ในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ นี่ดอกสีแบบนี้ก็มีครับ โอ้มีดอกหลายแบบเลยนะครับ มีสีชมพูสดๆ แล้วก็สีขาว ครับ แล้วก็สี นี้ก็ชมพูอ่อนๆ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้เรามองไปก็จะเห็น องค์ปู่วิรูปักโข สวยงามมากครับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ กับองค์ปู่วิรูปักโข โอ้ดอกข้างโน้นนะ ท่านผู้ชมทางนี้ก็จะเป็นดอกอีกแบบหนึ่ง ดู ดูดูนี่ ครับ อันนี้ดอกบานใหม่ๆจะสวยมากเลย นะครับ อันนี้ ดอกเริ่มแก่เริ่มโรยแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากๆเลย ดอกตูมๆก็มี นี่ดอกตูมๆ เห็นไหม นี่ครับ สวยมาก ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ดอกตูมๆ นี่ครับ นู่น เป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับท่านผู้ชม หลากหลายสีเลยนะครับ ชื่อก็เขาจะเรียกว่าดอกปทุมมา แต่ว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับดอกกระเจียวนะครับ บริเวณนี้โดยทั่วไปแล้วเห็นว่า จะเป็นดอกกระเจียวที่เกิดตามธรรมชาติ เยอะนะครับ เมื่อก่อน คราวนี้เห็นว่า ดอกกระเจียวทั่วๆไปมันก็เกิดได้ ครับ ทางวัดก็เลยนำ ปทุมมามาปลูกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดอกปทุมมามาปลูก สวยงามมากเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ครับ ปลูกผสมไปแบบธรรมชาติเลยนะครับ ช่วง ฤดูฝนนี่ก็จะมีดอกกระเจียวดอกปทุมมาแบบนี้แหละบานรอบ บริเวณ วัดภูกุ้มข้าวเลยนะครับ พอปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ช่วงประมาณ ตุลา นะครับ ช่วงเดือนตุลาไปถึงเดือนพฤศจิกานะครับก็จะมีดอกไม้ธรรมชาติอีกแบบหนึ่งก็คือดอกขูลู นางอ้วว่าอย่างนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็น นะครับเดี๋ยวพอถึงช่วงฤดูนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรามาชม ดอกกระเจียวทุ่งดอกกระเจียวก่อน นี่สวยงามมากเลย นี่ท่านผู้ชมสวยงามมาก นี่ครับ อันนี้อยู่ด้านหลังองค์ปู่วิรูปักโขนะครับแล้วก็จะเป็นทุ่งกว้างเลยบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ เป็นฟอสซิลหอยนะครับท่านผู้ชมที่ขุดขุดอย่างเงี้ยขุดไปเนี่ยก็อาจจะเจอฟอสซิลหอยอยู่ทั่วไปเลยที่กองอยู่นี้เขาเรียกว่า ภูกุ้มข้าวนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ เรามาด้านหลังองค์ปู่วิรูปักโข นี่ครับ เรามาด้านหลังองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ นี่นะท่านผู้ชม เราก็จะมี ทุ่งดอกกระเจียวเห็นไหม นะครับ ทุ่งดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับเต็มไปด้วยทุ่งดอกกระเจียวสวยๆ เต็มไปหมดเลย ด้านหลังก็มีนะครับ ผมพามาดูเลยนะครับ นี่ครับนี่ เยอะมากท่านผู้ชม รอบบริเวณภูเลย ตรงจุดนี้นี่เขาเรียกว่า ภูกุ้มข้าวนะครับ นี่ครับภูกุ้มข้าว นี่ครับ บริเวณภูนี้ก็จะมีดอกกระเจียวเต็มไปหมดเลย นี่วันนี้ผมพามาชมแบบ แบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับนี่แหละครับ ทุ่งดอกกระเจียว ที่ วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุง อำเภอ โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม โน่นครับอันนั้นก็คือยอดพระธาตุภูกุ้มข้าวอยู่ด้านบนนะครับ ผมพาดูนะ เดินรอบ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม นี่เห็นไหม นะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวชมได้นะครับ อันนี้ผมเคยถาม กับประชาสัมพันธ์วัดนะครับที่ได้คุยกัน เขาบอกว่าให้มาเที่ยวได้มาชมได้นะครับนี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวสวยๆ สุดยอดเลยท่านผู้ชม เยอะมากครับ นี่นะครับ ด้านบนเราก็จะเห็นยอดพระธาตุอยู่ด้านบนนะครับ ยอดพระธาตุภูกุ้มข้าว บริเวณเนินนี้เขาเรียกว่าภูกุ้มข้าวนะครับ ข้างในลึกๆน่าจะมีแต่ฟอสซิลหอยนะครับท่านผู้ชมนี่มาดูทางนี้นะ นี่ทางนี้ นี่อันนี้อีกป่าใหญ่เลย ท่านผู้ชม นี่ งามมาก นี่ครับท่านผู้ชมป่าใหญ่เลยงามมากครับนี่ ครับ ผมพามาดูนะ นี่ครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม สวยงามมากนู่น อันนี้จะมีสีขาวกับสีชมพู นี่ครับ นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ สวยๆที่วัดภูกุ้มข้าว มองข้างไปข้างบนก็จะเห็นยอดพระธาตุอยู่ด้านบน ครับพระธาตุภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้สวยงามมากๆเลย นี่ครับ นี่ครับ มาเที่ยวชมได้นะครับท่านผู้ชม หาดูยากจะได้รับชมก็ในช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ นี่ครับ นะครับพอหมดฤดูฝนแล้ว ดอกปทุมมาหรือว่าดอกกระเจียว เราก็จะไม่ได้ชมนะครับ นี่ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยผมพามาเที่ยวชม ทุ่งดอกกระเจียวใกล้ๆธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ห่างจากธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม มาเที่ยวชมได้ช่วงนี้ยังมีให้ชม ในช่วงฤดูฝนเนี่ยครับอีกหน่อยก็จะหมด ฤดูกาลของดอกกระเจียวแล้วนะครับ นะครับ มารับชมได้นะครับ พอถึงเดือนตุลาหรือว่าเดือน พฤศจิกา ปลายฝนต้นหนาวก็มาชมดอกคูลูนางอ้วนะครับ จะเกิดบริเวณนี้เต็ม เหมือนกันนะครับ จะเกิดโดยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม สวยงามจังเลย อยากให้ท่านผู้ชมได้มา ชมความงามของดอกกระเจียวกันนะครับ ที่ วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ